อ่ะวันนี้ก็สวัสดีเช้าวันพฤหัสบดี ที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ สวัสดีเพื่อนๆชาว เห็ดฟางและสวัสดีเพื่อนๆชาว เฟซบุ๊ก ทุกๆท่านเลยนะครับ วันนี้ก็เก็บเห็ดกันต่อเนื่องนะครับ เก็บเห็ดเรือนที่สอง นะ ซึ่งเราเก็บมาเป็นเวลาประมาณ ห้า ห้าถึงหก วันนะครับ ห้องนี้ นะ ซึ่งเราตอนนี้ก็ยังเก็บกันอยู่นะครับ ห้องห้านะครับ สอง สาม ห้า และหกนะครับนะ เรือนไหนที่ รื้อได้เราก็รื้อนะครับ เข้าใหม่นะ เริ่มเข้าใหม่นะครับ เรือนที่เจ็ดนะ เพิ่งจะโรยเชื้อไปนะครับ แล้ววันนี้เดี๋ยวจะนึ่งเห็ดเรือนที่สี่นะครับ นะสวัสดีเพื่อนๆที่กำลังหลับไหลนะครับนะ สวัสดีเพื่อนๆที่ ตื่นทำงานแล้วนะครับ หรือที่ กำลังทำงานอยู่นะครับ ณ เวลานี้นะครับนะ ช่วงนี้ก็เป็นเวลาประมาณตีสามกว่าๆนะครับ ซึ่งเราตื่นเก็บเห็ดเรือนที่สองกันนะครับ ค่อนข้างเยอะเลยทีเดียว นะวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับก็ไลฟ์ให้ดูความคืบหน้า นะว่าเชื้อเห็ดฟางคุณนาทีนะครับ เวลาออกมันออกค่อนข้างนานนะครับนะ
ออกอึดค่ะ
อ่า
อึด
ออกอึด
นาน
นะเก็บได้นานหัวแป้นนะให้นั้นหนานะครับ หัวสวยๆเลยนะเพื่อนๆนะ อันไหนที่เก็บได้เราก็เก็บนะครับอันไหนที่ยังเก็บไม่ได้เราก็รอเวลาเก็บนะครับ เพื่อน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 เห็ดฟางก็จะทยอยมากันเรื่อยๆ ก็ไม่เรื่อยนะครับนะก็ไม่เรื่อยนะ ก็เก็บทุกวันนะครับ ค่อนข้างดกเลยทีเดียวนะ เยอะอยู่พอสมควรนะครับวันนี้ เมื่อวานเก็บไปประมาณเกือบเกือบสิบตะกร้านะครับ เก็บ ประมาณนี้อยู่เก็บอยู่ประมาณเจ็ดตะกร้า แปดตะกร้านะครับในทุกๆวัน สำหรับวันนี้ก็ ประมาณนี้นะครับไม่มีอะไรนะครับไม่มีอะไรมากนะไลฟ์กันอยู่ทุกวันนะครับ เดี๋ยวเพื่อนๆจะเบื่อจะเซ็งกันนะก็เอากันพอสังเขปนะเดี๋ยวขออนุญาตไปเก็บเห็ดก่อนแล้วกันวันนี้นะครับ เดี๋ยวถ้าเห็ดเรือนที่หนึ่งเริ่มจับเม็ดนะเราก็จะไลฟ์สดให้เพื่อนๆได้ดูนะครับเรือนที่หนึ่งตัดใหญ่ไปแล้วนะ อืมก็รอเม็ดจับนะครับ นะ ก็ตอนนี้เก็บเห็ดเรือนที่สองไปก่อนอ่ะสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ